เคยสงสัยกันไหมครับว่าทอยลูกเต๋าหนึ่งล้านรอบออกหน้าอะไรเยอะที่สุด
D C more verses, make a wish for a purpose, purpose to.
สวัสดีครับ BossKerati ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าว่าทางผมและทีมเนี่ยเราทำอะไรกันมาบ้าง เพื่อที่จะทำให้เราสามารถทอยลูกเต๋าได้หนึ่งล้านรอบ แล้วก็ได้ข้อสรุปออกมาว่ามันออกหน้าอะไรเยอะที่สุด ต้องเล่าย้อนไปว่าคลิปนี้เราทำกันนานมาก โปรเจกต์นี้ใช้จริงๆประมาณ ห้าถึงหก เดือนกว่าจะเสร็จ ด้วยความที่ว่าผมมันไม่ได้เก่ง ทุกอย่าง มันจึงเป็นสาเหตุที่ว่าโปรเจกต์นี้ผมจับมือร่วมกับเพนเพื่อแบ่งงานกันทำนะครับ ฝั่งผมจะทำเรื่องของฮาร์ดแวร์ทั้งหมด แล้วเพนก็จะทำเรื่องของซอฟต์แวร์และ AI ทั้งหมด โปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าผมอะทำสิ่งหนึ่งออกมา สิ่งนั้นก็คือลูกเต๋า BossKerati ผมออกแบบมาเพื่อให้เป็นลูกเต๋าที่พิเศษมาก เพราะเป็นลูกเต๋าที่ สามารถสร้างได้โดยการพิมพ์สามมิติเท่านั้น ไม่สามารถที่จะผลิตได้โดยวิธีอื่นใดๆในโลก เพราะว่าลูกเต๋าผมมันกลวง ข้างในเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นเปล่าๆ พอเรามีลูกเต๋าปุ๊บ แล้วเราจะทอยเต๋าล้านครั้งยังไง ก็เลยมาคุยกันอะ ดูทรงละ เรานั่งทอยอย่างเงี้ย ไม่ได้แล้ว
ห้าปีก็ไม่เสร็จ
<laughs> ทอยมันไม่ใช่แค่ทอยนะเว้ย เราต้องจดอีก
จด
อ่ะเต๋านี้ออกหก
อ่าบอกเท่าไหร่
อ่ะเต๋านี้ออกสองโอเคอ่ะทอย อ่ะเต๋านี้ออกสองเต๋านี้ออกสองอ่ะนี่จึงเป็นที่มาว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไร มันอาจจะดูเป็นแค่สายไฟรกๆนะ แต่จริงๆแล้วมัน
มีเรื่องราว
มันมีเรื่องราว ผมเป็นฝั่งฮาร์ดแวร์ใช่ไหม เป็นหน้าที่ผมที่ผมต้องหาเครื่องทอยเต๋ามา ผมก็เลยเข้าไป Shopee <laughs> แล้วก็เจอว่า เฮ้ย มันมีคนขาย
เครื่องทอยลูกเต๋า
เครื่องทอยลูกเต๋า แล้วก็ข้างในเครื่องมีมอเตอร์ด้วย ผมอะซื้อมาหลายอันมาก เพื่อเป็นอะไรสำหรับคลิปเนี้ย นี่เลย นี่คือเครื่องทอยเต๋าแบบร้อยกว่าบาท เขามีกระดาษเล่นมาให้ เป็นบอร์ดเกมครับเพนเขามีบอร์ดเกมมาให้
มีบอร์ดเกมด้วย อ๋อ เป็นบอร์ดเกม
บอร์ดเกม ใส่แบตเตอรี่เข้าไปสองก้อน เอ้ยมันก็ใช้ดีอยู่นะ
ใช้ดีใช้ดีใช้ดี
ผมก็เลยแบบ เอ้ย โอเค ถ้างั้นอันเนี้ยได้แล้ว แล้วผมก็ต้องหาวิธีควบคุมไอ้สวิตช์นี้ให้ได้ก็พอ ผมก็ให้เพนน่ะต่อฝั่ง computer มา อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า setup นี้มีอะไรบ้างนะครับ setup ที่สำเร็จแล้วของเรานะ อันนี้คือเวอร์ชัน final ที่สามารถทำให้เราทอยได้ล้านครั้งคืออยู่ตรงนี้หมดแล้ว อย่างแรกเลยมีเครื่องทอยเต๋าที่ผ่านการโมมาอย่างหนักหน่วง ตอนนี้เครื่องทอยเต๋านี้เป็นมอเตอร์ใหม่แล้ว แล้วก็ไม่ใช้แบตเตอรี่ onboard แล้ว เป็นต่อไฟบ้านแล้ว เครื่องทอยเต๋าก็ต้องถูกควบคุมโดยอะไรโดย computer ซึ่งคือตัวนี้ Raspberry Pi Raspberry Pi เนี่ยมันจะคุยกับตัวนี้ไอตัวนี้เป็นรีเลย์รีเลย์มีเป็นเหมือนสวิตช์มีหน้าที่เปิดปิด เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะสั่งให้เปิดปิด และไอ้เปิดปิดเนี่ยมันก็จะเปิดเต๋าเปิดปิดนะ ทุกครั้งที่มันเปิดแล้วมันหมุนเนี่ยแล้วมันก็ปิดเนี่ย พอมันหยุดหมุนปุ๊บอะพายมันก็จะสั่งกล้องนี้ว่าเฮ้ยมันหยุดหมุนแล้วเว้ยถ่ายรูปเขาจะถ่ายแชะอ่ะพอถ่ายแชะหนึ่งรูปเนี้ยก็จะวิ่งเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เราละ
ไปอยู่ใน เอ็น เอ เอส
ไปอยู่ใน NAS เรียบร้อยทำอย่างเงี้ยให้ครบหนึ่งล้านครั้ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้ AI มาช่วยเรานับ หลังจากที่เราได้รูปมาแล้วเพนเรามาทำอะไรครับ
โดยขั้นแรกเราจะต้องเอารูปมาเพื่อ train ตัวโมเดลเนาะลูกเต๋าก็เป็นแบบนี้เนาะ
อืม
มันจะมีตัวของ Open Data อยู่แหละ
อ่า
ก็คือมันสามารถเอามา train ได้เลย
คือมีมีคนที่เขาเขียนข้อมูลในการ train กับเต๋า basic แบบเนี้ยในอินเทอร์เน็ตแจกอยู่แล้ว
ใช่คือถ้ามันเป็นข้อมูลแบบเนี้ยมันมันแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้เลยก็คือจะแบ่งแยกสีนับนับจุดเอา
คือมันมองง่ายพูดง่ายอ่ะ
ถูกมันจะมองง่าย
เออ
แต่ทีนี้มาดูลูกเต๋าลูกนี้กันก็คือ
คือมันใส
มันใสตอนแรกสุดเลยอ่ะผมกะจะให้พี่วัดป้ายสี
อ่ะ
อ่า
อ่ะ ไปหยิบมาก่อน เพนบอกว่าเฮ้ยให้พี่บอสป้ายสีแต่ละหน้าได้ไหม ผมก็เลยไปการทำการทดลองมา ผมจะเอาปากกาเมจิกเนี่ยป้ายมันทั้งหน้าเลยแล้วดูว่าน้ำหนักมันเพิ่มแค่แค่ไหน
อืม ใช่
ปรากฏว่าพอเอามาลองชั่งตาชั่งดูอ่ะ เฮ้ย มันเพิ่มอย่างเป็นนัยยะสำคัญเลย
ถูกสมดูลูกเต๋ามันไม่เหมือนเดิมเนาะพอทำไม่ได้ปุ๊บก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
อ่ะ
ผมก็ไปหาทุกวิธีเลย ai มันจะมีสี่แบบเนาะ อิน แปด เอฟ พี สิบหก เอ พี สามสิบสอง และ เอ พี หกสิบสี่ ยิ่งสูงยิ่งเก่งแต่ใช้เวลานานอ่ะฮะก็คือใช้เวลาคำนวณแล้วก็ทรัพยากรเยอะตัว
อืม อืม
อิน แปด มันจะใช้สำหรับตัวพวกแบบ mobile device โทรศัพท์พวกอะไรเงี้ยกะจะใช้แค่ตัวนั้นเพราะว่ามันทำง่ายแล้วไม่ซับซ้อนพอมาลองทำช่วงแรกก็
อืมอืม
work แต่ว่าผมลืมคิดไปว่าทอยลูกเต๋าไปเรื่อยๆลูกเต๋ามันสึก
อืม
พอลูกเต๋าสึกปุ๊บไอตัวโมเดลเดิมมันใช้งานไม่ได้เลย
เอไอ มันมันช็อก
ใช่แล้วมันจะมีตัวสักการะตอนแรกเขียว
ข้างใต้เต๋า อ่า
พอมันเป็นลูกเนี้ย
มันทะลุ
มันมองทะลุไปข้างล่างข้างล่างไม่ไม่ใช่สีเดิมแล้ว
สักกระหลาดมันไม่เขียวแล้ว เอ๊ะ ไม่น่าใช่ลูกเดิม
อ่า
อันนี้คือไม่ว่าคุณจะเขียนอินแปดฉลาดแค่ไหน เจอท่านี้ก็แตกแค่
ก็อาจจะต้องแยกเป็นหลายๆโมเดลแล้วก็รันคนละช่วงกัน
อ๋อ ซึ่งซึ่งจะทำอย่างนั้นไปทำไมในเมื่อเราใช้ตัวฉลาดเลยดีกว่า
ถูกถูกถูกอ่ะทีนี้ปัญหาของตัวฉลาดคืออะไรในตอนแรกคืออ่ะแบ่งงานกันเนาะให้ไปเลเวล
อ่า หลังจากที่เพนได้รูปปุ๊บเพนก็ทักมาหาผมก็ออฟว่าเข้าไปแยกรูปลูกเต๋าหน่อย
อืม อืม
ก็คือเราก็จะเข้าไปในนั้นแล้วก็ไปลาก
อ่า
ครอปออกมา
crop ออกใช้เป็นเลเวลแบบเลเวลง่ายๆเพราะตอนแรกกะจะไม่ได้ใช้
ให้เห็น
AI แบบจริงจังขนาดนั้นก็เลยให้ไป crop มาหน้าละร้อยลูกอ่าหน้าละร้อยสามคนก็คือหน้าละสามร้อย ทีนี้ทำยังไงเรามีข้อมูลแค่ประมาณ พันห้าร้อย รูปถูกปะเพราะเราแยกกันเอง
อืม เราเราเราทำกันเองนิดเดียว
อ่ะ ประมาณนั้นนิดเดียวใช่
พอเราแยกเสร็จปุ๊บปรากฏว่ามันไม่พอ
ถูก
โมเดลใหญ่มันต้องการมากกว่านั้น เพนก็เลยทำการที่เอาไอ้ข้อมูลน้อยๆเนี่ยไป train ชุดเล็กเพื่อให้ชุดเล็กเนี่ยมันเรียกว่าขยายวงกว้างมากขึ้นมันมี Data มากขึ้นแต่ว่า
ใช่แต่ปัญหามันก็คือพอมันไม่แม่นปุ๊บอ่าเราก็ต้องเขียนโค้ดยังไงก็ได้ให้มัน
ใช่ไหม
clean data ที่มันพังออก
เออแล้วคุณทำยังไงคุณจะ clean Data ที่พังได้ไง
ก็ผมก็ใช้ทุกศาสตร์ที่ที่ที่เคยใช้มาเลยทั้ง image processing ทั้งหาจุดทั้ง matching
เท่าที่ผมเข้าใจนะสิ่งที่เพนทำก็คือว่าระหว่างที่ train ให้โมเดลมันฉลาดขึ้นน่ะเพื่อที่มันจะได้เอาตัว
อืม
error ออกไปอ่ะ
อืม
เพนก็ไม่หยุดทอยก็คือก็คือทอยทอยไปเรื่อยๆ
ถูกก็ยังทอยอยู่แล้วก็เทสไปเรื่อย
ทอยไปเรื่อยๆระหว่างทอยไปก็ใช้คำว่าเพิ่มความฉลาดให้กับโค้ดตัวเองเพื่อที่จะทำให้มันแบบ
ๆอืม
detect ไอตัว error หรือตัวซ้ำหรือตัวที่อ่านไม่ออกเนี่ยออกไป
ถูกถูกครับถูกถูกทีนี้ได้ประมาณแปดแสนรูปใช่ไหมเราก็น่ามานั่งคัดอีกรูปที่ลูกเต๋าหลุดออกไปไม่นับ
อ่า เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> หลุดหลุดเต๋าหลุดเต๋าหลุดกระจายเลย
อ่ามันจะหลุดลูกหนึ่งหรือหลุดสองลูกแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือมอเตอร์พัง
หลุดสองลูก มอเตอร์หยุด
มอเตอร์หยุดรูปเนี้ยมันจะค้างเลยหน้าอย่างเงี้ยนะค้างไปเลย
ค้าง เป็นพันพันลูก
ล่าสุดมีมีเห็นเป็นหมื่นรูปก็มี <laughs> เราต้องคัดอ่ะเขียนโค้ด clean ในพวกนี้ออก
ลบไป
อ่ะทีนี้มาดูในหน้าจอเราดีกว่าเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ใน เอ็น เอ เอส ครับทุกคน
ใช่เราอยู่ใน เอ็น เอ เอส ของศัตรูเรานะครับ
นี่อันนี้คือทอยแรกๆทอยแรกๆก็คือดูดูความคมของเต๋านะฮะยังคมอยู่เลยอันอันนี้ผมแอบโกงเลยนะถ้าให้ถ้าคุณซูมเข้าไปดูใกล้ๆคุณจะเห็นว่าตรงในรูเนี้ยในรูเนี่ยผมเอา mark
อ่าใช่ ใช่ อ่า มีมี มี marker
marker จิ้มเข้าไปเพราะว่าเพนบอกว่ามันมองไม่เห็นอ่าตอนนี้จะ run AI ให้ดูละ
ใช่จะรัน AI ให้ดู
คือเราเราไม่เคยเห็นกันเนาะเราเป็นผู้ใช้งานเราเป็น user ทั่วไปเราไม่เคยเห็นเบื้องหลัง ChatGPT เราไม่เคยเห็นเบื้องหลัง Gemini ว่าโค้ดมันวิ่งมันอะไรยังไง
ใช่ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ แอล แอล เอ็ม นะเป็น AI แต่คนละสายนี่ AI สาย Image เขาเรียกว่าคนละแนวกัน
คนละแนวกัน อ่า
อ่าตอนนี้ AI เกี่ยวกับ Image Processing โดยเฉพาะ
โอเคก็คือเป็นเป็นแนวแบบว่าจับภาพจับป้ายทะเบียนก็คือตัวนี้เลย
อ่ะใช่คล้ายๆกันถูกต้อง
นี่คุณเรียนมาเลยเนี่ยนี่คือนี่คือการบ้านที่อาจารย์สั่งเลยนี่
อ่ามันเป็นงานที่ผมไปทำตอนอยู่ที่ญี่ปุ่น
โตเกียวคาสิโนเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ผมไปอยู่แลบที่มอโตเกียวมา
อ๋อโตเกียวไฮโลนะ
<laughs> รอมันแป๊บหนึ่งตอนนี้การ์ดจอกำลังโหลดอยู่
เอามาแล้วมาแล้ว
อ่ามาละ
โอ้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 นี่ผมเร็วมากเลยนะเนี่ย
อ่าใช่อ่าที่จะให้เห็นก็คือใน Data Set อันเนี้ย
รูปซ้ำเยอะ
มีรูปซ้ำเยอะมากอ่ะเราเรารันเรารันแค่นี้ก่อนเราไปดูผลลัพธ์กันว่ามันเป็นยังไงก็คือลูกลูกซ้ำพวกนี้เราจะเคลียร์ออกเนาะเราจะคลีนทิ้งหมดเลย
อ๋อ พอมันซ้ำเหมือนมอเตอร์มันหยุดหมุน
ใช่โดย โดยหลักการก็คือถ้ามันซ้ำเกินสองขึ้นไปหลังจากนั้นเราจะคลีนทิ้งหมด
อืม
อืมแล้วก็จะมีรูปที่ที่มีปัญหาอ่ะนี่คือ มันโชว์ได้ทั้งลูกที่มีปัญหาแล้วก็โชว์ได้ว่าโมเดลเราเทพแค่ไหน แล้วจะสังเกตเห็นว่าลูกเต๋ามันยังไม่หยุดสั่นเลย
หยุดสั่น
มันก็ detect ได้ด้วยว่าอันนี้คือ หน้าหน้าหนึ่ง แล้วก็อันนี้คือหน้าหก มันแม่นมากครับ มันแม่นมาก
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นเว็บบอสบอสแปดแปดแปดเนี่ย
<laughs>
อาจจะต้อง คัดออกเพราะมันยังไม่หยุด
อ่าถูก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 
ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าที่มาลงทุนกับเราเขาจะไม่พอใจ
มันไปทำอะไรนะเว็บเนี่ย
<laughs> เข้าสู่ช่วงข้อสรุปครับว่า
<laughs>
ทอยลูกเต๋าเนี่ย หนึ่งล้านลูกเนี่ยออกหน้าไหนเยอะที่สุด
ครับผม
เรามาเริ่มจากลูกนี้เลยลูกแถมมากับเครื่องเต๋าเลยก่อนที่เราจะอ่านข้อมูลเนี่ยผมเอาเครื่องชั่งน้ำหนักมาด้วย
อ่าโอเค
อ่านะฮะนะฮะเพื่อเป็นความชัวร์นะฮะเราจะทำการ calibrate อ่ะกดโหมดค้าง ให้มันขึ้นคำว่า calibrate กดอีกรอบนึง ยี่สิบกรัมมันบอกให้ใส่ยี่สิบกรัมเนี่ยผมมียี่สิบกรัม ใส่ลงไป อ่า pass แปลว่าแม่นแม่นมากแล้วผมมีสามหน่วยทศนิยมเริ่มจากเต๋าขาวก่อน โอ้โหมันมันมันเล็กลงไปเยอะมากเลยเนี่ย ในกล้องเห็นไหมว่ามันเล็กลงอ่ะ ดูออกวะ ลองหนีบสองลูกเลยนะ อ่ะมันเล็กกว่าเยอะเลยนี่ สิบเอ็ดจุดสี่สอง แล้วเนี่ย สิบเอ็ดจุดสามแปด
อืม
เล็กลงอย่างเห็นได้ชัดอ่ะแล้วในเรื่องของน้ำหนักล่ะ สองจุดหนึ่งสี่ห้า แต่หลังจากที่เราโยนไปล้านครั้ง
โอ้โห
โอ้โห หนึ่งจุดเก้าอ่ะ
โอ้โห
หนึ่งถึงเออหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกัน กับเต๋าผมบ้างเต๋า BossKerati บ้าง อ่ะลองลองเทียบ เอาว่ะ
โอ้ยังพอจับได้อยู่
เออมันเกือบหล่นแต่ไม่หล่น
อ่า
สองจุดสองหนึ่งศูนย์ มันจะ หนึ่งจุดเก้า ไหม สองจุด หนึ่งเก้าสาม แทบไม่หายเลยชัดๆเลยนะฮะชัดๆเลยว่าเต๋าผมเนี่ยคงทนมากกว่าเพราะวัสดุเรซิน
เราเอาข้อมูลที่เราได้จากเมื่อกี้
อ่ะ
เอามาให้ ChatGPT วิเคราะห์กันดีกว่า
จากผลทอยลูกเต๋าลูกละ
หนึ่งล้านครั้ง
หนึ่งล้านครั้ง
วิเคราะห์ให้ทีว่าลูกไหนแม่นกว่า
เต๋าลูกไหนแม่นกว่าและฉันควรซื้อ
แม่น
ลูกไหนใช้งาน
เออ
เพราะว่าฉันเป็นคนที่ ต้องใช้ความแม่นยำสูงมากๆและ ไม่อยากได้เต๋าห่วย
อี
ๆควรลงไปอยู่ในกองขยะ
โอ้โห เออมาลุ้นกันนะครับ อันนี้ผลอาจจะ อ่าอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็ได้นะครับ
จากข้อมูลที่คุณให้มาเราจะวิเคราะห์ความแม่นของลูกเต๋าโดยพิจารณาว่าความน่าจะเป็นของแต่ละหน้าควรจะอยู่ใกล้เคียง สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคือ หนึ่งส่วนหก
อืม
ของเต๋าที่สมบูรณ์แบบ
อืม
หนึ่ง ลูกเต๋า BossKerati จากค่าเฉลี่ยคุณจะเป็นหน้าละประมาณ แสนหก และนี่คือเลขที่ BossKerati ได้
ครับผม
อ่า ซึ่งถ้าเกิดดูไวๆปุ๊บเฮ้ยทำไม BossKerati มันไม่แม่นวะความความเบี่ยงเบนนี่บวก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแปลว่ามีสิทธิ์ออกหน้าหนึ่งเยอะที่สุด
อืม อืม
แล้วก็มีสิทธิ์ออกหน้าหกน้อยที่สุด
น้อยที่สุด ใช่
ซึ่งพอมาดูปุ๊บหนึ่งกับหกมันสับกันจริงๆด้วย หนึ่งเออไม่แปลกใจไว้เอาจริงๆ
<laughs> อ่าใช่
เพราะว่าโลโก้ BossKerati มันก็ค่อนข้างที่จะกินที่น้อยกว่าลูกหกเยอะ
ถูกถูก
ส่วนหน้าอื่นก็ใกล้เคียงกับแสนหกมากเลยนะ
อ่า อ่า
บวกลบนิดเดียวเองตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเต๋า BossKerati มีความแนวโน้มเอียงไปทางด้าน เลขหนึ่ง ชัดที่สุด
อ่า โอเคไปเราไปดูเต่าขาวกัน
อ่าโอเคเรารู้ละ เราดูลูกเต๋าขาวกันโอ้โหความเบี่ยงเบนนะฮะ ลบเจ็ดสี่เอาเอาเอาเยอะสุดก็คือบวกบวกอะไรบวกสิบจุดสิบสอง
ลบสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ด
ลบสิบเอ็ดคือเยอะที่สุด
ใช่ลบสิบเอ็ด
ส่วนบวกเยอะที่สุดก็คือ สิบจุดสี่สอง
อืม
รวมกันเนี่ยยี่สิบกว่านะเนี่ย standard deviation ยี่สิบกว่าแต่ว่าของ
เออ
BossKerati เนี่ยก็คือบวกสิบลบเจ็ดอันนี้คือสิบ สิบเจ็ดน้อยกว่า
อ่าน้อยกว่าอ่าฮะ
เบี่ยงเบนสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงลบสิบเอ็ดเนี่ยเบี่ยงเบนของของ BossKerati อยู่ที่ลบเจ็ดแต่ว่าผมผมชนะเขาเรื่องของติดลบผมลบน้อยกว่า
อืม อืม
เอียงไปทางไว้ห้าและไว้หกไว้สามออกน้อยผิดปกติมากอ่า
อืม อ่า ไปเดี๋ยวไปดูเขาสรุปกัน
อ่าสรุปการเปรียบเทียบความเบี่ยงเบนเฉลี่ยของ BossKerati อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสีขาวอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้คือหน้าที่ออกมา
อืม
การกระจายนะฮะของ
ค่อนข้างสมดุล
ค่อนข้างสมดุลนะฮะเอ้ยเต๋า
อ่า
BossKerati ค่อนข้างสมดุลแล้วเต๋าขาวเอียนเองแรง
เอออ่ะเขาแนะนำให้ใช้อะไร
เออเออ แนะนำว่าไงแนะนำเลือกใช้ลูกเต๋า BossKerati เพราะมีความเบี่ยงเบนต่ำกว่าโดยรวมและไม่มีหน้าที่ผิดปกติเหมือนไว้สามลูกที่ควรทิ้ง ลูกเต๋าขาว ChatGPT I love you เขาแนะนำให้เลือกใช้ลูกเต๋า BossKerati และก็ลูกที่ควรทิ้งคือลูกเต๋าขาวสรุปสุดท้ายซื้อลูกเต๋า BossKerati โยนลูกเต๋าขาวทิ้งขยะไว้ได้เลย ข้อสรุปนะครับจากการที่ผมลองโยนเต๋าทั้งสองแบบนี้หนึ่งล้านครั้งนะครับหน้าที่ออกเยอะที่สุดของเต๋า BossKerati คือหน้าหนึ่งส่วนหน้าที่ออกเยอะที่สุดของเต๋าขาวเนี่ยคือหน้าห้า Now you know นะครับแล้วก็ จากคำแนะนำของ ChatGPT นะฮะแนะนำว่าคุณควรไปซื้อนะฮะมีขายแล้วนะครับที่ bosskerati dot store ในแอปส้มนะครับเข้าไปซื้อกันได้เลยนะครับ ChatGPT บอกว่าให้เอาเต๋าขาวทิ้งขยะไปแล้วก็ไปซื้อเต๋า BossKerati มาใช้งานนะครับโอเคครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วไม่เชื่อว่าเราทอยล้านครั้งจริงๆนะครับเราได้อัปโหลดไฟล์หนึ่งล้านรูปเนี้ยบนออนไลน์เรียบร้อยแล้วมีลิงก์อยู่ใต้คลิปที่คุณสามารถเข้ามาแล้วก็ดาวน์โหลดไปดูเองไปช่วยตรวจสอบทำอะไรก็ได้นะครับเข้ามาได้เลยโมเดล AI อ่ะถึงแม้เราจะ train เป็นล้านรูปอ่ะมันก็มีผิดพลาดได้อยู่บ้างเราจะอัปโหลดในคลาวด์ทั้งหมดหนึ่งเดือนนะอีกเรื่องนึงที่จะประชาสัมพันธ์นะครับปัจจุบันนี้เรากลับมาเล่น Discord กันแล้วครับทุกคนก็เข้ามาทักทายมาคุยกันได้ใน Discord ก็จะมีสิ่งน่าสนใจต่างๆ Community ทุกอย่างเกี่ยวกับ BossKerati ตั้งแต่ปลูกต้นไม้ยันพิมพ์สามมิติเราก็มีห้องแยกไว้ให้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน Discord ครับแล้วเหมือนเดิมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ซื้อเหล่า BossKerati ครับขอบคุณครับ
เอ้ยเอ้ยยังเอ้ยผมมีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
เอ้าเฮ้ยอะไรวะ
เซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์จริง
เฮ้ยอะไรวะ
คือพี่บอสจะจะทำเป็นสินค้าขายใช่ไหม
ใช่
ผมก็เลยทำวิดีโอโปรโมทมาให้
เฮ้ย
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 เฮ้ยมี ชี
เย้
โอ้
ว้าว
ไอโฟน